ไป เจ้าเมียวันเดือตา
ดูเขามอง ไอ้นี่มันร้องเพลงอะไรของมันวะ ฮะ
รถเจ๊แล้ว เรื่องไหนเรื่องแกมงคลสาวแล้วครับ
สวัสดีครับ
โอ้สาว
รถแห่เขามี มงคลซาวไปแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะไปแห่ที่ไหนครับ จะไปแห่งานพี่โตครับ
เจ้า
ต่อไป หลักกิโลเมตร
ตอนนี้ข้างหน้าไป
ที่5ดูเอธิโอเปียก็มาครับไปใหญ่ไม่ใช่แล้ว <laughs> ตอนนี้เรามาที่โรงขายศาลเจ้าครับ แล้วก็ เจดีนะครับเจดีสุริยะเกาะไม่ใช่นะ เจดี ไป นะครับ หลัก5บ้านปลายครับผม มีแต่บ้านปลายไม่มีบ้านต้นแบบเงี้ยวไม่ใช่แล้ว ฮะ
เอาบูเลยนะ
โน่ เจโร
ได้เอาเรือ
ไปไหนครับ